สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะเป็นไงคะ เมื่อวานคงจะอิ่มอกอิ่มใจกันไปเลยใช่ไหมจุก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 อะไรเอ ก็เนี่ยแหละค่ะ เขาอิ่มท้องแต่เราอิ่มใจ นี่ ก็หมายถึงว่าโหน้องหลิงน้องออมก็นะ ชอบอยู่แล้วอาหารญี่ปุ่นเนาะ ได้ไปงานอย่างนี้ก็ทั้งเสิร์ฟกันเอง แล้วก็เสิร์ฟให้กับเหล่าผู้โชคดีด้วย แต่เราคนดูอยู่วงนอกก็ได้แต่อิ่มใจไปกับความน่ารักของน้องทั้งสองคน แต่ไม่วายใช่ไหม เห็นมีบางช่วงบางตอนงอนเงินอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหม เอาจริงเอก็ยังไม่รู้นะว่ามันงอนจริงงอนเล่นหรือ แต่คู่เนี้ยเท่าที่สังเกตมาหลายครั้งแล้ว เขาจะแกมเล่นแกมจริง แกมจริงแกมเล่นอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อย แต่คุณต้องรู้นะ ชาวราศีเมษก็คือราศีของพี่หลิงหลิงแล้วเนี่ย ตามที่ตามคนที่เอรู้จักนะ ชาวราศีเมษขี้งอนจริง นิดนึงก็งอนนิดนึงก็อันนี้อันนี้ส่วนตัวของเอนะ คนรู้จักที่เกิดราศีเมษแล้วก็เห็นชาวราศีเมษที่เป็นดารงดาราท่านอื่นที่ไม่ใช่น้องหลิงอะ ขี้งอนแล้วก็ขี้อ้อนนะคะ แล้วก็เอ่อใจร้อนตัดสินใจเร็วนะ แล้วก็นี่แหละที่เด่นๆนะ แต่ว่าเป็นคนที่เอ่อตรงๆนะ ปากตรงกับใจ ไม่อ้อมค้อม เป็นคนตรงๆ ก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ คือยังไงล่ะ รับได้ไหมล่ะ นะ แต่แต่ไม่เอยังไม่รู้นะว่ามันจริงเล่นหรือว่าดราม่าหรืออะไรอะไร หรือว่าเขางอนจริงงอนเล่นไม่รู้ แต่เอพูดให้ฟังเฉยๆ ว่าปกติชาวราศีเมษจะนิสัยอย่างนี้นะคะ ส่วนน้องออมราศีพฤษภหรอ น้องออมเอาจริงๆเท่าที่ดูไม่ค่อยเหมือนราศีพฤษภเนอะ เหมือนชาวราศีเมถุนน่ะ สอง ชาวราศีเมถุนมันคนคู่ใช่ป่ะ มันจะเหมือนสองคนในร่างเดียว <laughs> น้องออมจะออกไปทางด้านอย่างนั้นนะ เออ จะเหมือนชาวราศีเมถุนซะมากกว่า ถ้านับตามฝรั่งน้องออมก็จะราศีเมถุน แต่ถ้านับทางไทยน้องออมจะราศีพฤษภใช่ป่ะ เออ อันนี้ก็ คือเท่าที่เอเคยศึกษามาก็คือต้องดูอะค่ะว่าเราอะจะจะแม่นกับทางราศีหรือว่าลัคนาหรือว่า เออจะนับตามแบบฝรั่งหรือว่านับแบบไทยก็คือถ้าเราดูตามสถิติตัวเราเองต้องรู้ตัวเราเองสิ นะ ว่าส่วนมากฉันเออดูดวงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากฉันดูแล้วมันตรงตามไหนตามลัคนาเกิด หรือว่าตามราศีเกิด หรือว่านับแบบไทยถึงจะตรง หรือว่านับแบบฝรั่งจะตรง เราดูแล้วของเราดวงเราแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นให้สังเกตตัวเราเองว่าส่วนมากอ่ะของเราจะตรงในเรื่องของลัคนาหรือว่าตรงในราศีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องสังเกตตัวเราเองเนาะ แต่ของพี่หลิงนี่ค่อนข้างเหมือนคนรู้จักเอที่เกิดราศีเมษนะ ขี้งอนนะ ขี้น้อยใจ แล้วก็แต่เป็นคนตรงๆ ปากตรงกับใจดูไม่ยาก ชาวราศีเมษเป็นคนดูไม่ยาก ปากตรงกับใจพูดอะไรตรงๆนะคะ โอ้กดง่ายหายเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณรู้ทริคนะ ว่าคุณจะ ง้อชาวราศีเมษยังไงอะแล้วถ้าคุณรู้ทริคว่าคุณจะต้องปฏิบัติกับเขายังไงไม่ให้เขาน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเขาน้อยใจแล้วเราต้องทำยังไงเขาถึงจะหายงอนเร็ว ถ้าคุณ control ตรงนี้ได้ คุณก็อยู่กับเขาได้ เพราะว่า แต่ละราศีก็จะมีข้อดีข้อด้อยต่างกันทุกคนละค่ะ ไม่ต้องราศีเราทุกคนน่ะ มีข้อดีข้อเสียต่างกันอยู่ที่ว่าการที่คนสองคนจะมาอยู่คู่กันได้ไหมอะไรอย่างเนี้ย มันก็ อยู่ที่เรายอมรับข้อเสียเขาได้ไหม รู้สึกข้อนี้น้องออมรู้ดี เพราะเอจำได้ว่าน้องออมเคยให้สัมภาษณ์อยู่สัมภาษณ์หนึ่งนะ น้องออมบอกว่าอยู่ที่ข้อเสียนี่แหละที่ว่า เออ เรารับข้อเสียของกันและกันได้ไหมอะไรอย่างเนี้ยเป็นต้น ใช่ อันนี้คือ keyword ไอ้ข้อดีอะใครๆก็รับได้ทั้งนั้นแหละ แต่ข้อเสียของเขาอะรับได้ไหม เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหม นะ ก็ไม่ได้มองให้มันแบบเออเรื่องใหญ่อะไรนะคะ คิดว่าน้องออมเอาอยู่ ถ้าน้องออมนิสัย เหมือนแม่ก้อยนะคะ เหมือนคุณพ่อคุณแม่ของน้องออมเองอะเพราะว่าเห็นน้องออมเคยเล่าว่านิสัยที่บ้านไม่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 จุกจิก นะคะ ไม่จุกจิก แม่ก้อยก็บอกไม่จุกจิก คุณพ่อก็ไม่จุกจิก น้องออมก็น่าจะไม่จุกจิก ถ้าไม่จุกจิกอย่างเงี้ยน่าจะอยู่กันได้กับชาวราศีเมษนะ อยู่นั่นแหละ keyword มันอยู่ตรงนั้นนะ คราวนี้อ่ะเป็นช่วงคำถามทางบ้านกันบ้าง ยังไงเอ <laughs> ไม่ใช่คำถามทางบ้านค่ะ เรื่องเล่าจากทางบ้าน ยังไงเอ ขออนุญาตทุกท่านเลยนะ ถ้าเอเห็นแบบว่าบางคอมเมนต์แล้วแบบเออ เหมือนจะมีเรื่องให้เหล่าต่ออะไรอย่างเงี้ย ไหนไหนไหนดูว่าน่าสนใจเอก็จะเอามาเหลากันนะคะ ขออนุญาตนะคะ ท่านนี้บอกว่าเล่ากันว่ามีคนไปแอบดูดวงให้น้องสองคน ปีหกแปดนี้น้องสองคนไปเดินสายอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่โซนเอเชีย อีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ แต่ให้น้องๆระวังและมีสติให้มากๆ ช่วงเดือนวันเกิดหลิงหลิงจะมีดราม่าเกิดขึ้นกับน้องค่อนข้างหนักมากๆ ก็ขอให้ไม่เกิดขึ้นจริง ขอให้น้องๆดูแลตัวเองให้ดีๆ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆ อืม ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลเลยนะคะ เอ่อ เอเห็นว่าไงหรอ ไม่เห็นอะไรหรอก ก็ ก็น่าจะใช่ว่าน้องสองคนไปเดินสายอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่โซนเอเชียอีกฝั่งหนึ่งเลย ก็น่าจะโซนยุโรปอะเนอะ ก็เหมือนกับงาน Paris Fashion Week ก็คงจะเป็นงาน Fashion Week อะค่ะ ก็คงจะเดินสาย ปีนี้คงจะมีงานอีกฝั่งหนึ่งเพิ่มมาด้วย นอกเหนือจากฝั่งเอเชีย ฝั่งเอเชียถามว่ายังมีไหม เอว่าก็ยังมีอยู่อะค่ะ เพราะว่าเป็นงานแฟนมีตเนาะ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติม เรียกได้ว่าถ้าความเห็นส่วนตัวเองนะ มีเพิ่มเติมมาที่ฝั่งยุโรปด้วย บางทีน้องอาจจะได้ไปแฟนมีตยุโรปก็ปีนี้นะคะ หลังจากเพียงเธอ on air แล้วอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นน้องก็จะเดินสาย on tour น้องคงไม่ค่อยได้อยู่ไทยแล้วล่ะ ทั้งเดือนคงจะแบบบินบินกันเป็นนกเป็นนะ เออ นั่นเลยนะ ส่วนสำหรับอันนี้ เออ อันนี้ดีนะคะ บอกว่าน้องต้องระวังให้มากๆ โดยเฉพาะในช่วงเดือนวันเกิด ก็คือเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะ จะมีดราม่าเกิดขึ้นกับน้องค่อนข้างหนักมาก ถามว่ายังไง จริงไม่จริงเอก็ไม่รู้ดูดวงไม่เป็น แต่คราวนี้ถ้าใครศึกษาดวงมาบ้างก็จะรู้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละ จะมีดาวย้ายครั้งใหญ่เลย และเป็นดาวใหญ่ๆทั้งนั้นที่ย้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนที่สังเกตเรื่องของดวงดาวแล้วก็ เอ่อ ดวงตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคอยจับสังเกตกันว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปอ่ะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่กับคนทุกราศี เพราะว่ามีดาวใหญ่ย้ายถึงสามดวงเลยนะคะ ถ้าใครติดตามเรื่องดวงดาวอยู่เรื่องเกี่ยวกับดวงอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้นะคะ เริ่มมาจากต้นเดือนเลยค่ะ วันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวราหูย้ายนะ ดาวราหูย้ายเป็นดาวย้าย เป็นดาวใหญ่ที่ย้ายนะคะ แล้วก็จะย้ายอย่างเงี้ยไปสถิตอยู่หนึ่งปีครึ่ง ราหูจะย้ายเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งก็คือจะเปลี่ยนอะนะ คราวนี้พอมาถึงช่วงกลางเดือนค่ะ คือวันที่สิบสามพฤษภาคม คราวนี้เป็นดาวพฤหัสย้ายนะ ดาวพฤหัสย้ายครั้งหนึ่งก็จะอยู่ประมาณหนึ่งปี หนึ่งปีนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าดาวใหญ่ย้ายเนี่ย จะกินเวลาเป็นแบบปีๆกันเลยนะ ปีสองปี และดาวสุดท้ายที่ย้ายก็คือวันที่สิบเก้าพฤษภาคม อันนี้ดาวเสาร์ย้าย ดาวเสาร์ย้ายเมื่อไหร่จะกินเวลาสองปีครึ่งโดยประมาณนะ สองปีครึ่ง โอ้โห ไหนนะ เออ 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 ดาวราหูใช่ไหม ถือเป็นดาวบาปเคราะห์ ย้ายทีก็ประมาณหนึ่งปีหกเดือน หนึ่งปีครึ่งล่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ ย้ายทีหนึ่งปีนะคะ แล้วดาวเสาร์ก็เป็นดาวบาปเคราะห์ เป็นดาวโทษทุกข์นะ ส่วนดาวราหูเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมา เอ่อ ถามว่าไงก็คือทุกราศีเลยค่ะ ไม่เฉพาะแต่คือทุกท่านเลยต้องระวังนะ มันจะมีย้ายเข้าย้ายออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษ แล้วเดี๋ยวใกล้ๆ เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีว่ายังไง เห็นบางช่องดูดวงก็เริ่มออกมาทำนายทายทักกันแล้วนะว่า แต่ละราศีจะเกิดอะไรขึ้น บางคนบอกว่างมงายไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ก็ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้ไว้เราก็จะได้ป้องกันระวังอะไรอย่างเงี้ย ก็นะ เขาทายมาเราก็ระวังระวังไว้ก็แค่นั้นเอง เชื่อ ก็ถ้าเกิดว่าเชื่อใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นดาวที่แบบไม่ค่อยดีเข้ามาดวงเราอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆจะเชื่อไม่เชื่อก็ ปกติการทำบุญก็ต้องทำเป็นนิสัยอยู่แล้วปะ ทำโดยสม่ำเสมอ เอ่อไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองบางทีการทำความดีเล็กๆน้อยๆแบบเราออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ช่วยคนตกทุกข์ได้ยากอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมตินะไปเจอคนตาบอดกำลังจะข้ามถนนหรือว่าจะขึ้นรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยก็ถามเขาหน่อยนะคะว่าจะไปยังไงจะให้เรียกแท็กซี่ให้มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นบางทีความดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเอาที่แบบเออเหตุการณ์ที่มันอยู่ตรงหน้าเราอะเราพอจะมีกำลังช่วยเหลืออะไรเขาได้ไหมโดยที่ตัวเราก็ต้องไม่ลำบากด้วยนะเออเราก็พอช่วยได้ก็ช่วยกันไปก็อย่างนี้แหละค่ะ ทุกอย่างทำความดีได้ก็นั่นแหละ มันเป็นยังไงอะมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเป็น นิสัยอยู่แล้วอะเอพูดอย่างนี้นะคือเรื่องพวกนี้ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านเลยอย่างพี่หลิงหลายคนบอกว่าพี่หลิงไม่ได้เชื่อเรื่องดวงอะไรแต่พี่หลิงก็มีทำบุญอะไรเป็นกิจวัตรอยู่แล้วใช่ไหมแต่พี่หลิงก็ไม่ได้มาบอกกล่าว นะเออก็อย่างถ้าใครตามพี่หลิงก็จะรู้อยู่น้องออมก็เหมือนกันบางทีน้องออมก็ทำ แม่ก้อยก็ทำก็ไม่ได้บอกกล่าวใช่ค่ะความดีก็ทำทำไปอ่ะมีโอกาสก็ทำไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวใคร หรือบางครั้งอยากจะบอกกล่าวก็บอกกล่าวก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่สำคัญแต่อยู่ที่ว่าใจเราอะใจเราต้องแบบเออต้องต้องมีจิตที่อยากจะทำจริงๆ คุณเคยได้ยินไหมเรื่องเล่าทำบุญจะสิบบาทร้อยบาทพันบาท ผลบุญได้เท่ากันอยู่ที่จิตใจ อยู่ที่จิตใจตอนที่ทำบุญตรงนั้นน่ะเรามีความตั้งใจจริงแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินโอเคป่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมาบอกกล่าวกันกับ เอฟ ซี น้องหลิงน้องออมที่บังเอิญได้มาชมคลิปนี้ด้วย ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปก็ต้องคอยระแวดระวังศึกใครใครเชื่อก็ศึกษาดูหน่อยนะคะว่ายังไง ดวงดาวเปลี่ยนแล้วดวงเราจะเป็นยังไงเหรอดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเอเชื่อไหมเอก็เชื่อนะเชื่อไว้ก็ไม่เสียหลายแล้วก็ก็หมั่นทำบุญทำอะไรปกติอยู่แล้วอะค่ะอืมอืมนะสำหรับใครที่เป็นห่วงน้องหลิงน้องออมก็ใจเย็นๆนะคะคือทุกคนดวงเปลี่ยนหมดนะเออก็ก็นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวมาคอยดูกันละกันแต่สำหรับน้องหลิงน้องออมหรอกับเรื่องดราม่าก็มีมาเรื่อยๆอ่ะ มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะก็น้องเขาก็คงทำใจตรงนี้แหละทำใจอยู่แล้วค่ะมาอยู่วงการบันเทิงอย่างนี้นะอืมอืม ยังไงต่อยังไงต่อเอางี้มะไม่ให้เครียดเกินไปเรามา ส่งท้ายกันที่ประมวลเพราะว่าเมื่อวานไม่มีถ่ายไม่มีที่ไหนถ่ายไลฟ์สดเลยเนาะเอก็ไปเห็นโอ้โหบางช่วงบางช็อตคือเห็นแล้วก็น่ารักคือน้องเขาน่ารักเสมอเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นกิจกรรมเป็นอาหารที่น้องชอบอยู่แล้วโอมากาเสะใช่ไหมอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย เออน้องเขาก็มีบางช่วงบางตอนหลายๆตอนเลยแหละเกือบทุกช่วงเลยแหละนะเอก็เอามารวบรวมให้อยู่ในคลิปนี้แล้วกันก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ แฟนคลับใจดีนะ ก็เอามาแบ่งปันให้กับแฟนคลับที่ไม่มีโอกาสได้ไปนะคะ ให้พวกเราได้ฟินได้ โอ้โห ฟินจิกหมอนกับน้องหลิงน้องออมมีหลายโมเมนต์เลยที่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเนี้ยนะอ่ะมาชมพร้อมกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ใครต้องการจะช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วอดทนกับเอหน่อยนะ ช่วยอดทนกับเอหน่อย ใครต้องการจะช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถกดผ่านลิงก์ A ได้เลย ใครที่ดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ก็อยู่มุมซ้ายล่าง ใครที่ดูทางมือถือก็กดทาง ปุ่มที่เขียนว่าเพิ่มเติมหรือว่า more M O R E เท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวมันจะลิงก์เข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee ก็ ไปช้อปปิ้ง Shopee กันได้เลยนะ ก็นั่นแหละ สำหรับท่านที่มีความต้องการจะช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้ว ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้ต้องการจะช่องเออไม่ได้ต้องการที่จะช้อปปิ้ง Shopee ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่ท่านสะดวกจริงๆ อันนี้ก็มาพูดเผื่อไว้แค่นั้นอ่ะจากนี้มาดูหลิงออมเต็มๆกันเลยค่ะ ชอบช็อตไหนในงานเมื่อวาน มาเล่ากันมาแชร์กันให้ฟังได้นะ ของเอเหรอ เอชอบช็อตไหนเหรอ เอ่อช็อตช็อตรินแชมเปญก็ชอบ ชอบหลายช็อต เอ่อช็อตที่น้องออมอธิบายว่าทำไมจะต้องสไลด์ ลงมาพร้อมกันคู่กันสไลด์ที่เป็นงานเบื้องหลังเพียงเธออะแล้วน้องออมอธิบายอันนั้นก็ชอบคือ มันจะชักจะหลายช็อตแล้วนะเอ ฉากที่น้องหลิงน้องออมเอ่อแจกของขวัญให้กับผู้โชคดีนั่นก็ชอบ ชอบหลายช็อต แล้วก็ช็อตที่น้องออมขิงขิงข่าตะไคร้อะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าทำไมพี่หลิงจะไม่รู้ล่ะว่าน้องออมแบบไม่ชอบกินหนังปลาอันนั้นก็ชอบเอพอเหอะ ให้วิดีโอเล่าเรื่องละกันนะ มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง สุขกายสบายใจกันนะคะ แล้วก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้มาร่วมแชร์โมเมนต์ที่ชอบกันได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ค่ะมารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ
ขอจุ๊บเล็กจุ๊บเล็กจุ๊บเล็ก พี่หลิงพี่หลิงด้วย พี่หลิงขอจุ๊บเล็ก พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันเร็ว หนึ่งสองสาม อย่างงง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำยังไงน้องออมทำยังไง ใช่ โย ใช่ โย ใช่
โอเค อ่า เป็นหนึ่งภาพแบบหนึ่งภาพเก่งเก่งได้ไหมจ๊ะพอดีเก่งชนกันหนึ่งทีเออ อ้าวทุกคนใช่
ไหนอ่ะพี่เกิน
ครับผม
เหมือนน้องออมจะไม่ค่อยชอบกินอะไรดิบว่ะ ที่แบบ
ใช่อ่ะ
ติดหนังปลาอะไร
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
เอาก็ต้องรู้ป่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมจะไม่รู้อ่ะ
โอเค
อยากจะรู้แบบ
ชนะได้เลยค่ะ
的话，大家也可以在
เดี๋ยวรอน้องแบบว่าเดินเสิร์ฟที่เดียวนะคะตอนนี้ชีเสิร์ฟแล้วนะคะเดี๋ยวตอนขากลับให้ให้เดินมาแบบแบบอันนี้ด้วย TikTok ด้วย
然后呢，我们现在等待一下，等哦发完的话，他会回到我们的舞台。
ไปจริงแล้ว
ความฝันเป็นจริงแล้ว
เพราะ เพราะฝันว่าอยากตักตักเท่าไหร่ก็ได้เลยหรือว่าหนูอยากจะ
ใช่
top ด้วยคาเวียร์สักกี่หมื่นก็ได้เลยค่ะคนสวย
ความฝันเป็นจริงแล้วนะ
เออ น้องออมก่อนบาง
คนอื่นเล่นสไลเดอร์คนเดียวทำไมหลิงออมเล่นกันสองคนคะ
อ่า
คืองงมากว่าอันนี้ใครปล่อยคลิปนะ แอคดำเหรอ อ๋อ แอคดำปล่อยคลิปสไลเดอร์ที่เธอร้อนนะ
ก็น้องออมไม่ยอมนั่งคนเดียว
อุ้ย
ของอ่ะเราก็ต้องชี้แจงในตรงนี้ด้วย
ก็อยากเล่นด้วยไง
เออ
ฉันเล่นคนเดียวตลอดพอถ่ายข้างบนเสร็จฉันสไลด์ลงมาคนเดียวตลอด รอ ใช่ แต่ตอนนั้นเป็นซีนที่เราได้เริ่มพร้อมกันพอดี เราก็เลยบังคับให้เขามาเล่นด้วยเขาเล่านั้น
อ่า อ่าแปลสักนิดหนึ่งค่ะแล้วถ้าวันนี้หนูอยากได้อะไรหนูบอกได้เลยนะคะ
ใช่
เออ
เอาเลยกินเลย
ร้องไห้ดูสิ มันยังไงมันยังไง น้อง เออพี่เด็กเขาเต้นไม่หยุดเลยนะคะ
ใช่ไหมอ่ะ ใช่ค่ะ เฮ้ยพี่หลิงเสิร์ฟเร็วมากเลยอ่ะ อ่ะ
นี่ไงล่ะ
มา
อ่า
มา
ยังค่ะคนสวย คนสวยเราต้องไม่พ้นทองตอนนี้ คนสวยไม่ฟัง
คน โอ๊ย
เมนูนี้ไม่ต้องพ้นทองค่ะ
เชฟ
คนสวยกลับมา
โอ๊ยเชฟกลับมาดื้อมากเลยอ่ะ เชฟเราจะฉีดอะไรก็ได้เราจะฉีดอันนี้ก็ได้
อ่า เห็นไหมล่ะ คนสวยอย่าพึ่งนะคะ เออ อันนี้เป็นการ
โอ๊ย
โรยงาก่อน
วุ่นวายมากให้นางเล่นหนังไปเฉยๆก็ดี ไม่เอามาเป็นเชฟ
ฉันชอบมากฉันชอบมากเออ
เมนูต่อไปเป็นอะไรคะนี้แต่วันนี้
อะไรนะ กินอะไรบ้างอ่ะอย่างนี้เลยค่ะอ้าวแต่ตอนนี้พี่หลิงใช้มือแล้ว
นี่จะทำค่ะของเธอเสร็จแล้ว
โอเค อ้าม ยังไงคะยังไงคะอร่อยไหม อ่า อันนี้คือทานด้งหรือว่าทานขิงคะทำไมขิงพี่ๆเยอะจังคะ เอออุ้ยอุ้ยอ่า อ่าอ่า อ่า
ฉัน enjoy โดยส่วนตัวมากอ่ะ
เธอ เธอแล้วเธอรู้ไหมตอนเนี้ย
ไหนอ่ะพี่เจอ
ครับผม
เหมือนน้องออมจะไม่ค่อยชอบกินอะไรเยอะว่ะ ที่แบบ
ใช่อ่ะ
ติดหนังปลา
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
เอาก็ต้องรู้ป่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมจะไม่รู้อ่ะ
โอเค
อยากจะรู้แบบนั้น
ชนะได้เลยค่ะ โอ้ my god
ชอบแกล้งแต่ว่าไม่แกล้งนะ
ก็เอาแกล้งได้เลย พี่โซอยากหน้ามี shimmer
อันนี้คุณลูกค้าแบบ
อันนี้ลูกค้า
กูชื่อ
num number four คือไม่ได้ทานอูนิใช่ไหมคะหรือไม่แน่ใจ
หนึ่งสอง ฮะ
หนึ่งกับสี่ที่ no
เอ้ยไม่กินหรอไม่ no glitter
อูนิ
กูชื่อมา
อ๋อ อ่าแสดงว่าอ่าเริ่ม
ชื่อ
เออ
เป็นเอ
ไปญี่ปุ่น
ถ้าไปญี่ปุ่นจะไปเที่ยวประเทศไหนเมืองอะไรกินอะไร
ค่ะ อ่า
อยากไปฮอกไกโดกิน
เฮ้ยเหมือนกัน
อืม
กิน
อืม
มันคำถามที่ถามน้องออมนี่นะ
ไม่ไม่เป็นไรตอบได้พี่ก็อยากไปฮอกไกโด
กิน กิน นั่นแหละ
กินแหละ
กินพวกอาหารทะเล
ใช่อยากกินอาหารทะเลมากเพราะว่าเหมือนหนูเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นแค่ไม่กี่เมืองแล้วฮอกไกโดก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ชอบกินอาหารที่นั่นมากอาหารทะเลชอบกินแบบหอยเชลล์ชอบกิน ปลาหมึกย่างชอบกินอูนินมด้วยชอบกินนมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า 然后呢抽ออม抽
อ่า ใช่ โอเค อ่า เป็นหนึ่งภาพแบบหนึ่งภาพเก่งเก่งได้ไหมจ๊ะพอดีเก่งชนกันหนึ่งทีเออ ทุกคนใช่
哦，明明穿了个球鞋，我去。邝总，玲玲，邝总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 ，听不懂，他听不懂了。哦，拍不过来了，拍不过来了，拍不过来。邝总，邝总，新婚快乐！新，他听不懂，新婚快乐。 <laughs>